โอเค สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยครับ Moonlight Blade มาอีกแล้วนะฮะ โดยปัจจุบันนี้ณเวลานี้นะครับ เซิร์ฟ Closed Beta ของ Moonlight Blade เปิดให้บริการเรียบทุยเฮียลิงกู เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตัวเกมของ Moonlight Blade ที่เปิดเนี่ยนะฮะ ทุกอย่างเหมือนของไต้หวันหมดเลย ต่างกันอย่างเดียวคือกูอ่านเนื้อเรื่องออกแล้วเพราะเป็นภาษาไทยทั้งหมด ตอนที่กูเล่นตลอดมาเซิร์ฟไต้หวันนี่กูแบบต้องนั่งคุยเรื่องอื่นกันเพราะกูอ่านเนื้อเรื่องไม่ออก บางทีกูเห็น quest กูยังไม่รู้อันไหน quest หลัก quest รองแล้วกูต้องไปทางไหนกูยังไม่รู้เลย แต่ว่าตอนนี้กูรู้และกูโอ้โหอ่านอินมากหนังจีนสุดๆกินจินซีฮ่องเต้แม่งโชยซึ่งสำหรับใครนะครับที่ได้สิทธิ์การเล่น Closed Beta เนี่ยเขาจะมี Closed Beta mission ด้วยนะฮะแล้วรู้สึกว่าถ้าเก็บเลเวลถึงเกณฑ์มันก็จะได้ชงได้ชุดอะไรไปเล่นในเซิร์ฟจริงอะไรเงี้ยมีอยู่เหมือนกันใครที่ได้สิทธิ์ก็อย่าลืมไปเล่นกันให้ครบนะฮะมีชุดสุดเท่เลยเฟี้ยวฟ้าวราวตากผ้าห่มผ้าขาวม้าเดินกันในเซิร์ฟจริงเท่เลยโดยหลังจากที่ผมได้มีโอกาสไปเล่น Closed Beta มาก็ทำให้อินขึ้นเยอะมากกว่าเซิร์ฟไต้หวันนะเพราะว่ามันสามารถเล่นแล้วเรารู้เนื้อเรื่องรู้ mission ว่ากูต้องไปทำอย่างนี้เพื่ออย่างนี้เพื่ออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไปถึงกูเจออักษรจีนอักษรไต้หวันกูอยู่เต็มกูอ่านไม่ออกสักตัวแต่ว่าคอนเทนต์ในคลิปนี้ gameplay ค่อนข้างจะพิเศษกว่าชาวบ้านนะฮะเนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์ Closed Beta เนี่ยสามารถเล่นได้แค่ผ่านโทรศัพท์เท่านั้นแล้วบ้านกูโอ้โหไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยจะให้กูเอากล้องจีโทรศัพท์มันก็ ดี ไอ วาย เกินกูจะกลายเป็นยูทูบเบอร์สองพันสิบสองขึ้นมาทันทีผมเลยกะว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมานั่งพากย์เนื้อเรื่องแบบสวมเป็นอินตัวละครไปเลยนึกออกไหมอ่าแต่กูพากย์คนเดียวทั้งเรื่องเลยนะเพราะว่าในส่วนของ gameplay ภาพระบบการเล่น mission นู่นนี่นั่นเนี่ยเราเห็นไปในคลิปก่อนหน้าผมหมดแล้วนะฮะตอนนี้เหลือเนื้อเรื่องที่กูไม่เคยรู้เลยเพราะกูอ่านไม่ออกโอเคครับผมผมจะตัดมาบางส่วนแล้วก็มานั่งพากย์บรรยายให้ฟังนะฮะโอเคไปเริ่ม เรื่องราวบทที่หนึ่ง ยุทธจักรโอ้โหท่านยอดฝีมือท่านเดินทางมาตั้งไกลแล้วมาจิบชากันป้าอ้าว แล้วมึงก็เดินตามเขาง่ายๆไงนะเออศิษย์พี่รู้จักข้างั้นเหรอเอามึงมานั่งมึงไม่รู้จักเขาเลยข้านั้นเป็นเพื่อนของศิษย์พี่เจ้ามีนามว่าโซโสเปะข้ามาจากสำนักบุกผาได้รับคำสั่งจากหัวหน้าพรรคยอดสวรรค์ให้มารอยอดฝีมืออ๋อ ทำความเคารพท่านศิษย์พี่โซพอดีว่าข้ามีจดหมายที่ต้องไปส่งนะโอ้โหไม่ต้องรีบร้อนวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ซูอิมนางคณิตกาอันดับหนึ่งในใต้ล่าจะมาทำการโชว์ดีดพินในการประชุมของพรรคยอดสวรรค์และพรรคยอดมังกรครามซึ่งถ้าเจ้าอยากเข้าฟังเนี่ยต้องไปหาขนนกยูงมาให้กูก่อนขนนกยูงเหรอโอ้โหตรงนี้คนเยอะข้าพูดอะไรมากไม่ได้เป็นความลับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะมี เอ ไอ สักตัวมาเล่าให้เองฟังนะโอเคที่ไม่ใช่กูอะ ทิวทัศน์จากเมืองเจียงหนานจะสวยขึ้นหากมองจากมุมสูงยอดฝีมือมาช่วยชมความงามหน้าที่แห่งนี้มึงเรียกกูจากตรงนั้นเลยเหรอลงทุนขนาดนี้กูไปหามันก็ได้ชิบหาย โดดแต่ขนาดนั้นเออ นี่เจ้าคือข้าคือหนำเจิงจากสำนักเบญจพิษและผู้พิทักษ์แห่งพรรคมังกรครามโคตรเท่ที่แท้ก็ศิษย์พี่หนำนี่เองศิษย์พี่โซบอกข้าว่าจะมีประชุมอะไรเกี่ยวกับขนนกยูงที่หอกังวานสักอย่างสินะและจะมีคนอธิบายเรื่องขนนกยูงให้เจ้าฟังแต่ช่างน่าเสียดายที่คนคนนั้นไม่ใช่ข้า แล้วทำไมมึงไม่อธิบายวะ
แต่ไม่ว่ายังไงข้าก็อยากให้ศิษย์พี่บอกข้ามาสักหน่อย
ไม่เอาศิษย์พี่ของเจ้าน่ะไหว้วานให้คนมาชี้ทางเจ้าแล้วคนนั้นน่ะชื่อเตี้ยเหวิงยีนางรอเจ้าอยู่ที่โรงเตี๊ยมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนะ
โรงเตี๊ยมที่ใหญ่ที่สุดเหรอ แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ
เจ้าน่ะไม่ต้องรีบหรอกมึงอะใจเย็นเกินชิบ
ทัศนียภาพของเมืองนี้ช่างงดงามหาที่ใดเปรียบท่านยอดฝีมือเชิญชมไปก่อนเถอะ
กูจะพึ่งพาได้สักคนไหมในเมืองนี่ชิบ
เออคือว่าศิษย์น้องพอจะรู้ไหมว่าโรงเตี๊ยมที่ใหญ่ที่สุดไปทางไหนอะพอดีว่าข้าตามหาอยู่นะ
แน่นอน
โอ๊ยตั้งเสียงใหม่แป๊บ
อันแน่นอนกระพงของหอเจิงกูเนี่ยอร่อยขึ้นเกี่ยวเฮียอะไรกับปลากระพงไว้เดินจากตรงนี้ไปถึงตรงนั้นแล้วก็ไปตรงนู้นเลี้ยวซ้ายอีกทีคงจะงงสินะข้าอธิบายไม่ค่อยเข้าใจ ใครจะเข้าใจกับมึงเอาเอาข้านึกออกแล้วเจ้าแค่เดินตามทางถนนก็เจอเอาไอ้
ก็แค่เดินตรงไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ
เอาใช่ใช่เชื่อข้าเถอะไม่ผิดแน่มึงน่าเชื่อถือไหมเนี่ย
เมืองนี้มันมีใครเต็มไหมเนี่ยเป็นงั้นเองเหรอโอเคได้เลยขอบคุณมากนะศิษย์น้อง
ในที่สุดก็ถึงโรงเตรียมสักทีไอ้แต่ว่าน่ะเฮ้ยออกไปให้หมดเลยออกไปร้านนี้เป็นของข้าแล้วเว้ย ออกไป
โอ้ยแล้วนี่ลือเป็นใครมายึกลังอัวนะฮะลือเป็นใครลือเฟี้ยวนักเหรอลือเปรี้ยวเหรอลือเปรี้ยวตีน
สิครับไร้เหตุผลสิ้นดี
โอ้ยมึงจะออกดีๆหรือจะให้กูถีบส่งออกไปพวกข้าเช้าเหลียวเนี่ยเมื่อมาอยู่ต้าส่งอยากทำอะไรข้าก็ทำได้จะใส่หมวกเหล็กเดินที่ไหนก็เรื่องของกูเข้าใจไหมเฮ้ย
แม่นางอย่ามาขวางเราเลยสู้เราไม่ได้หรอกเว้ยโอ้โหพูดแล้วมันขึ้นมึงมากระทืบกับกูเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าใครสู้ได้สู้ไม่ได้ฮะ
เออแม่นางระวังนะ
โอ้โหไปหาตีนเข้ามาแล้วคนที่สู้ก็มีกูคนเดียวจำไว้นะข้าเตี๋ยหวังยีกลับไปบอกนายเจ้าถ้าหิวตีนก็แวะมาเอา
เทเครดิตด้วย
ท่านยอดฝีมือกรุณาเชิญทางนี้
อ่าเรียกกูละ
อยากคุยกับกูขึ้นมา
กูยืนอยู่ตรงนี้มึงโค้งให้ใครยะ
ข้าขอบพระคุณท่านยอดฝีมือมากที่ช่วยเหลือข้าเตี๋ยหวังยี
เออเตี๋ยหวังยีงั้นเหรองั้นเจ้าก็เป็นลูกศิษย์ของศิษย์พี่เอียบสินะข้ากำลังตามหาเจ้าอยู่พอดีเลย
ที่แท้ท่านก็คือยอดฝีมือวาวาวาวันสินะข้ากำลังเฝ้ารอท่านอยู่เลย
ข้าต้องขออภัยแม่นางด้วยแล้วไอ้พวกชาวเหลียวมันมาทำอะไรแถวนี้อย่างนั้นเหรอทำไมถึงมาก่อเรื่องที่นี่
คณะทูตของแคว้นเหลียวมาที่จงหยวนที่จริงจะต้องไปที่เมืองไคฟงนะแต่ก็ยังยืนกรานว่าจะมาชื่นชมทิวทัศน์ของเมืองเจียงหนานให้ได้ถึงจะมีสนธิสัญญาสงบศึกอยู่แต่จิตใจสักชาติเปรตของพวกมันก็ยังไม่ยุติลง
ฟังไปฟังมาก็แอบซับซ้อนเหมือนกันนะ
เอาเป็นว่าช่างหัวแม่งไหนๆท่านยอดฝีมือก็มาถึงนี่แล้วข้าเองก็ต้องทำตัวให้ดูเป็นเจ้าบ้านที่ดีสักหน่อยสนใจปลากระพงสักตัวไหม
ปลากระพงเออจริงด้วยสิแม่นางพอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับขนนกยูงบ้างไหมขนนกยูงที่เกี่ยวข้องกับการประชุมในหอกังวานคืนนี้
ท่านยอดฝีมืออาจจะไม่รู้ว่าเหตุชนวนความขัดแย้งต่างๆมันเริ่มมาจากอีขนนกยูงนี่แหละไอ้ขนนกยูงห่านจิกในตัวดี
มันเป็นอย่างนั้นเองเหรอ อาวุธศักดิ์สิทธิ์แห่งยุทธภพเป็นชนวนแห่งความขัดแย้งอย่างนั้นสินะ
แล้วท่านยอดฝีมือมีความคิดยังไงกับไอ้ขนนกยูงนั่นอย่างนั้นเหรอ
เออแล้วแม่นางเตี๋ยพอจะทราบไหมว่าหอกังวานอยู่ที่
อ่ะมึงไม่รู้เลยมึงจะไปไหนมึงไม่รู้เลยเหรอไม่มีแผนที่มาแหละท่านยอดฝีมืออย่าได้กังวลในการประชุมกังวานคืนนี้ข้าก็เข้าร่วมถึงเวลาแล้วข้าจะไปกับท่านเอง
เออพอดีเลยไม่ทราบว่าท่านแม่นางเตี๋ย
โอ้โหดูทางการจังเลยเรียกแค่ว่าหวังยีเถอะอ้าวมึงพูดเองได้อีหวังยี
ซึ่งตัวอย่างที่ผมพากเล่นก็จะมีประมาณนี้นะฮะสนุกกันบ้างสนุกกันบ้างหาไหมหาไหมถ่ายรูปไปอย่างก็ถือว่าเนื้อเรื่องก็มีฮาบ้างตลกบ้างจีนบ้างจริงจังบ้างอะไรเงี้ยปะปนกันไปเฮฮาตลกดีนะครับชอบสำหรับเกม Moonlight Blade ครับก็เป็นเกมยุทธภพนะฮะ อาร์ พี จี เป็น เอ็ม เอ็ม โอ ด้วยนะฮะ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็สามารถเข้าไปทดสอบ closed beta กันได้แล้วตั้งแต่วันนี้เลยนะครับโอเคโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Moonlight Blade เป็นเกมที่เล่นเพลินมากเพราะว่าผมเล่นไปนั่งดูทีวีกดอ่านเนื้อเรื่องข้ามข้ามแม่งบ้างข้ามหนังก็ไม่ได้ข้ามเกมนะแล้วก็นั่งกดขี่มงขี่ม้าเพลินๆนะฮะโดยช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับมีกิจกรรมให้คนดูได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับนั่นก็คือแค่แชร์เว็บไซต์การลงทะเบียนล่วงหน้าของเกม Moonlight Blade พร้อมกับภาพประกอบสวยๆที่เกี่ยวข้องกับ Moonlight Blade จะเป็นเศร้าหลงเศร้าลิ้นเพจจอมยุทธเกมของ Moonlight Blade อะไรเงี้ยแชร์ไงก็ได้แล้วก็ แฮชแท็ก Moonlight Blade แล้วก็กล่าวถึง Moonlight Blade โพสต์ลง Facebook เปิดเป็นสาธารณะนะครับแค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นชิงรางวัลสุดเฟี้ยวฟ้าวราวตากผ้าเป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ iPad Air แล้วก็การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เอาไปขุดบิตคอยน์กันและนอกจากนั้นก็ยังมีรางวัลอื่นอีกมากมายเลยนะครับก็อย่าลืมไปลุ้นชิงรางวัลกันนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติ๊กกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในช่องนะครับโอเคครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับเอาไว้เจอกันในวิดีโอตัวหน้าและโอกาสหน้าอย่าลืมตาม stream ใน Twitch ด้วยนะฮะโอเคครับบ๊ายบายชุกิติมซัมนะครับ